นี่คือเครื่อง BAND SAW สามสามศูนย์ บี จากแบรนด์เฉินหลง ใช่ครับ เฉินหลง เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีคุณภาพสูง เหมาะสำหรับงานหนัก และมีฟีเจอร์ในการดึงตัดชิ้นงานอัตโนมัติ หรือเรียกว่า auto feed สามารถตัดชิ้นงานได้ตามขนาดและจำนวนที่กำหนดไว้ ตัวเครื่องประกอบไปด้วย หน้าจอทัชสกรีน และแผงควบคุมสำหรับกำหนดขนาดงาน จำนวนการตัดและพารามิเตอร์ต่างๆ ช่องสำหรับตัดชิ้นงาน ออกแบบมาให้ชิ้นงานตกมาด้านหน้า ส่วนเศษและน้ำยาหล่อเย็นตกลงไปข้างล่าง มีขนาดหน้าตัดสี่เหลี่ยมใหญ่ถึง สามร้อยสามสิบคูณสามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความเร็วใบเลื่อย แปดสิบ เมตรต่อนาที ควบคุมด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ สร้างแรงกดใบเลื่อยและแรงดึงชิ้นงานด้วยระบบไฮดรอลิก ตัวนี้จะมี air blowgun ติดตั้งมาใช้สำหรับการทำความสะอาดตัวเครื่องและชิ้นงานด้วยนะครับ เปิดมาด้านในจะเห็นระบบป้องกันเศษเข้ามูเล่ ทำให้ใบตัดสะอาด และยืดอายุการใช้งานใบเลื่อยและมูเล่ มีโช้คผ่อนแรงและระบบ limit switch ช่วยตัดการทำงานหากฝาครอบยกขึ้น มี chip conveyor ช่วยลำเลียงเศษชิ้นงานออกจากตัวเครื่อง ด้านหลังเป็นหางส่งที่ดึงด้วยระบบไฮดรอลิก ควบคุมด้วย เอ็น ซี Controller มีความแม่นยำสูง หากสนใจเครื่องจักรติดต่อเราได้ที่